เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เรามาอยู่กันในเกมตบต้นหรือว่า Dead by Daylight กันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในตัวละครที่มีชื่อว่ารินยามาโอกะนะฮะสำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาเล่น add-on ที่ค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็น add-on ที่เราจะไม่เห็นรอยขีดข่วนของผู้รอดชีวิตนะครับความสามารถของแหวนแดงนะครับจะทำให้เราไม่สามารถเห็นรอยขีดข่วนของผู้รอดชีวิตได้เลยนะฮะก็จะทำให้เราเล่นยากขึ้นมากๆนะครับแต่แลกมาด้วยการที่เราจะเคลื่อนที่ไวขึ้น 25% นะฮะ และ combo กับอันนี้เลยครับ อัตราการ recharge ของการหลอกหลอนของยามาโอกะเพิ่มขึ้น 40% ก็คือเราจะ recharge ได้ไวขึ้น 40% เลยนะครับเพื่อนๆ เซต perk ที่ผมจะเอาไปในวันนี้ นักชำแหละซุ่มซ่ามเมื่อเราทำการตีผู้รอดชีวิต ผู้รอดชีวิตนะครับจะติดสถานะเวอร์หวานนาน 90 วินาทีทำให้ฮิวช้าลงมากๆเลยนะครับผสานถักทอนะฮะ perk นี้เป็น perk ของ The Rich นะฮะ ผู้รอดชีวิตที่อยู่ในระยะ 12 เมตรจาก item ที่ตกอยู่นะครับ เผยออร่าออกมานะฮะ มรณกรรมของแฟรงคลินนะฮะ perk นี้นะครับเรียกสั้นๆง่ายๆก็คือตีของตกนั่นเองนะครับเพื่อนๆ perk นี้เป็นของ The Cannibal นะครับ รักตัวกลัวตาย perk นี้เป็น perk ของ The Nurse นะฮะ เมื่อเราทำให้ผู้รอดชีวิตเจ็บ จะทำให้ผู้รอดชีวิตทำทุกอย่างช้าลง 2% ถ้าเกิดว่าทำเจ็บ 4 คนนะครับ ความเร็วในการซ่อมแซมหรือว่าทำลาย heal อะไรแบบนี้นะครับลดลงไปถึง 12% เลย perk แรกเป็น perk กลางนะครับสำหรับ perk หัวหมูนะครับที่ผมไม่ได้พูดไปสำหรับคลิปนี้จะสนุกและมันฮาแค่ไหนไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ let's go โอ้โหด้าน ตาดูหูต้องฟังนะครับสำหรับ ตานี้นะฮะ คือเราจะ fade โดยที่ไม่เห็นรอยเลยนะครับ โหแล้วด่านแบบว่า ผมมองไม่ค่อยชัดด้วยสิติดอะไร ตาดูหูฟังครับเพื่อนๆ เจอแล้วครับ โอเคครับไล่คนนี้ดีกว่าเฮ้ยสปินนี่ครับคนนี้ โหไม่น่าทันว่ะ ดักหน้า ไม้ไปไหนอะ เดี๋ยวก่อนนะ มันนี่แมสอะไรอะตอนแรกมันต้องคือมันต้องมีไม้ไม่ใช่หรอแต่อันนี้ไม่มีไม้ครับพาจัด โอเค มาพ่อหนุ่มติดหลังครับ มาเข้าให้ไงตัวนี้มีเซอร์ปั่นครับ โอเคเหมือนจะลงไปด้านล่าง ลงไปช่วยเพื่อนแน่ๆ เพิ่งลงไปเมื่อกี้เลยครับผมตามติดชีวิต ตามติดชีวิต มาบเข้าให้ไงแล้วมันไม่โดน มาบเข้าให้มาบเข้าให้ตาดูหูฟังครับเพื่อนๆ มาเงียบๆจุ๊ๆ ตรงนี้ หมายกันอยู่โอเคครับ หลงเสียงอยู่เหมือนกันนะเมื่อกี้สวนกลับไปช่วยนะผมไม่ได้ยินเสียงอะ อ๋อมันเดินนี่ว่า เอาไงเพื่อน ไปช่วยเหรอ เฮ้ย มี step มีสไตล์ มี step มีสไตล์ซะด้วย มาเจ็บแล้วเล่นยากมาก เรียบร้อยครับ อันนะ เฟดหน้ามาครับ โอ้โห เสียงมันอยู่ใกล้มากอ่ะ โห เสียงเพี้ยนครับ เสียงเพี้ยน ไรซะด้วย คาเนกิใช่ไหม หัวคาเนกิ หัวขาว ผมมีทื่อไม้ไวนะครับ ทื่อหมดไม่สน ช่วยไหม ดักได้ครับ มาบเข้าให้ คือผมตั้งใจฟังเสียงมากเลยนะ เวลาผมเฟดอะไรเงี้ย คือมันก็ค่อนข้างที่จะเสียงเบานะ ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่า รู้สึกว่าเซอร์เสียงเบามากอะ ไป เอาไปไหนแล้ว เอาตัวนี้ สวย มาบเข้าให้ ตามไปครับ คือผมรีชาร์จค่อนข้างไวนะ ผมว่า ดักหน้าหนุ่ม มาบเข้าให้ ดักหน้าครับ รอบตรงนี้เล่นค่อนข้างยากมากเลย คือถ้าไม่นิ่งนี่คือเล่นไม่ได้เลยครับ รอบมันสั้นจัด ขึ้นไป เฟส2แทบจะทุกคนแล้วนะครับ จะมีเฟส1แค่อีก2คนนะครับ คือถ้าเกิดว่าแขวนคนไหนคือ เฮ้ย เจอแล้ว อยู่ตรงเครื่องเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆ เฮ้ย เอาเครื่องติดเหรอ เอาเป็นไรอะ เหมือนวาร์ปเลย ก็บอกว่าต้องมีคนแบบขึ้นมาแน่เลยทุกคน แต่ตรงเนี้ย ขึ้นมาปะ รอดักเลย จะมีไหม เพื่อนว่ามีไหม ผมว่าต้องมีเว้ย สักคนอะ โห ไม่มีว่ะ เสียดายจัง คนมาช่วยไปไหนละ เอาคนนี้ตัวแย่ โอเคครับ เจอแล้ว เดวิดคิง คือถ้าเกิดว่าแอดออนนี้โดนกัดปากไปแต่ว้าวุ่นเหมือนกันนะ สวัสดีครับ เดวิดฉีกไปตรงนู้นนะครับ ไล่คนนี้ ปั๊บ คุณวอล์กมา ได้ไหม โอ้ยไม่เปย์ไม้ด้วย เอาไปก่อนหนึ่งที เดวิดเจ็บ ผมว่าฮิวอยู่หลังมันเล็กไหม ลองไปเช็คดูครับ ฮะไม่มี เสียเหลี่ยมเสียเหลี่ยม แต่เดวิดจะโดนผมวะเนี่ยโล่งจัดเลยนะตรงเนี้ย น่าจะมั่นใจในตายยากจัดๆไม่มีตายยาก อย่างนี้สวยครับ ปั่นอยู่ด้านล่างปะ ด้านบนเหรอ ไปดูหลังบ้านใหญ่กันดีกว่าครับทุกคน อาจจะนั่งปั่นอยู่ก็ได้ จริงด้วย คนเจ็บนั่งปั่นครับ อีกคนหนึ่งก็อยู่ด้านล่างปะ ส่งนี้ คนท้ายน่าอยู่ด้านล่างครับ ปั่นอยู่ชัวร์ นี่ไง เครื่องได้เยอะมากครับ ต้องเดินหานิดหน่อยฮะ เจอแล้ว มาบเขาให้ ทำไมเสียงเพี้ยนจัง เชิงหน้ามงเชิงหน้าไม้ โอเคครับถือว่าตาแรกวอร์มๆนะถือว่ายังไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะผมว่าแต่ว่าเสียงมันดูเพี้ยนๆยังไงไม่รู้อ่ะ ผมคิดเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ รู้สึกว่าเสียงมันฟังยากๆแปลกๆนิดหน่อยนะแต่ก็พอได้อยู่ โอเคปีกตะวันออกของสถานีตำรวจนะครับเมืองแรคคูนซิตี้ เอาละครับ ผมก็ add-on โกงซะด้วยไง ม่วงแดงไปเลยครับ ชิวๆตึงๆ แต่ว่าเราจะไม่สามารถมองเห็นรอยขีดข่วนซื้อได้นะครับ โอเค ฉี่ครับเซอร์ เฮ้ย ปั่นดิ สวัสดีหนุ่ม ทำอะไรกัน วางกล่องทำไมหนุ่ม เฮ้ยโห เสียงเหมือนอยู่ใกล้เลยอ่ะ บ้าเอ๋ย โอเค recharge ไว้อยู่ เอาให้ล้มก่อนดีครับ หมับเขาให้ โอเคครับ เจอแล้ว แอบตรงไม้ซะด้วยครับ คือตาที่แล้วนะผมลองใส่ add-on อีกอย่างหนึ่งมานะครับ ตานี้รู้สึกว่ามันจะ fade ช้าขึ้นนะครับ มันไม่เห็นมีเสียงตึกตักตึกตักอย่างที่แบบ โม้ไว้ในคำอธิบายเลยวะ add-on ผมครับ มันบอกจะตึกตักตึกตัก แต่มันไม่ตึกตักอะดิ มาบเข้าให้ โหเสียดายมากครับไม่ตึกตัก งั้นแสดงว่า add-on เขียวน่าจะดีกว่าปะ ผมมองว่ามัน reload ได้เร็วกว่า คือผม fade ได้เรื่อยๆเลยอะ ทั้งเร็วแล้วก็ได้เรื่อยๆอะ นี่ไงเสร็จแล้วด้วย เนี่ยปกติผมต้องได้ fade แล้วนะ แต่ว่า นั่นแหละครับ ไม่ได้ fade เพราะว่า มัน reload ช้าครับ ตาที่แล้วผมแบบ เอา reload ไวมานะครับ ไม่เหมือนที่โม้ไว้เลยอะ โอ้แย่จัด ตรงนี้ครับ เอาไปไหนละ ลงล่างไปแล้วเหรอ เจอแล้วน้องคลอเดส เฮ้ย แตะเครื่องมาแล้วใช่ปะน่ะ อย่างงี้ว้าวุ่นนะ ถ้าแตะเครื่องแล้วอ่ะ อ๋อนี่ไง มันเด้งแล้วครับ แต่ว่าเราต้องแบบว่า อยู่ใกล้ตัวเซอร์มากๆครับ ถึงจะเด้ง เฮ้ย โอ้เสียดายจัด ผ่อนเพลินเลยนะหนุ่ม เอาเจ็บไปก่อนแล้วกัน ผมทื่อบูนมาแล้วนะครับ น่าจะฮิวกันยาก ผมเห็นตั้งนานแล้วคุณเซอร์ ถ้าเกิดเจ็บ4จะฮิวช้ามากๆเลยนะครับ นี่ไง มีเสียงจริงด้วยครับ เออดีอยู่ ใช้ได้โหแต่กว่าจะมีครับ คือต้องให้รู้หลักการใช้อยู่นะ คือผมฟังเสียงเอาไม่ดีกว่าเหรอ ถ้าอย่างเงี้ย ไม่ใช่อะไรฟังเสียงมันน่าจะ work กว่าปะ เครื่องนี้ใกล้เสร็จ เครื่องด้านบนนี้ก็ใกล้เสร็จ โอเค ตอนนี้น้องดำช่วยได้คนเดียวนะครับ เสียงเหนือเลยตอนนี้ โอเค รอช่วยจริงด้วย เทรดเฟส ทำไมไม่ล้ม รีบตีเกินไปเหรอ หานั่งปั่นอะคิดว่า นี่ไงเจอแล้ว ไม่จำเป็นต้องรอแบบว่า ให้มันกระพริบกระพริบกระพริบเลยอะคือผมได้ยินเสียงคือผมก็ตีได้เลยปะ เออ เสียดายเสียดาย เอาเน้นแบบเฟดเรื่อยๆดีกว่า สวยครับ อาจจะล้มสี่ได้เลยนะ ไปครับ let's go วิ่งฉีกไปแล้ว โดนแน่ๆโดนแน่ๆทืบก่อน คนสุดท้ายโดนผมแน่ๆว่าจะตีถอดสมองสักหน่อย พับเลย กดผิดครับ กดผิด มัน ล้มสี่ครับ แหม คือผมบอกได้คำเดียวนะว่าผมไม่จำเป็นต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่จำเป็นต้อง add-on โม่อะไรก็ได้นะไอ้กระพริบตึบตับตึบตับอะ เพราะว่าผมมองว่ามันฟังเสียงก็น่าจะรู้เรื่องแล้วแค่อาจจะได้ไปใช้ตอนช่วงที่แบบเซอร์เขายังไม่เจ็บอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะได้ใช้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเซอร์เขาเจ็บแล้วอันนี้คือไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เอาละเพื่อนๆขอกดอัดตั้งแต่เนิ่นๆเลยแล้วกันนะครับ คือเมื่อกี้ผม fade โคตรแม่นนะครับแต่ว่าลืมกดอัดคลิปนะแล้วผมพูดไปอย่างเยอะ โอ้โห เอาปฏิเสธด่านมาอีกแล้ว คือผมพูดไปเยอะมากเลยนะครับตาที่แล้วก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับลืมกดอัดคลิปนะฮะ โอ้โหจบแล้วครับ มาเอาใหม่ครับตานี้หวังว่าจะคมเหมือนเดิมนะฮะ โอเคครับ ร้านเก็บของเก่าเซอร์ปฏิเสธด่านมาผมใส่ด่านนี้มานะครับกุญแจของอาสลอฟซึ่งก็คือด่านนี้แหละครับ แล้วเซอร์ปฏิเสธด่านมาครับเหมือนได้ออกด่านผมเลยอะ โอเคบ้านเล็กตรงกลางร้านเก็บของเก่านะครับ เพจเช็คครับว่ามีเซอร์เกิดแถวนี้หรือเปล่านะฮะ เหมือนจะไม่มี แสดงว่าเกิดตรงนี้ครับ ปั่นเลยเหรอ ปั่นคนเดียวครับ มาเข้าให้เจอสองครับ พอเจ็บนะ เอาเรื่อง มีการดงการเดินด้วยครับ วางของเหรอน่าจะไม่ทันนะเมื่อกี้ มาเข้าให้ครับเรียบร้อยเป็นไง คมไหม ความคมก็ไม่ต่างอะไรจากตาที่แล้วนะครับ ก็พอได้อยู่บ้านเล็กน่าจะเสร็จปะ ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ไม่เป็นไร ผมไม่ได้ หวังคุมโซนอะไรขนาดนั้นนะครับ หวังอย่างเดียวคือขอให้เฟกคมๆมีคลิปลงก็ พอครับ หิวไม่เสร็จ งั้นไปครับ ล้มครับ ล้มต่อเลย เหมือนเขาฮิวตัวเองเลยเมื่อกี้ ขออุ้มนะครับ แทงว่ะ ตอนแรกคิดว่าฮิวตัวเองครับ มาเล็กจุด safe zone ไม่เข้าซะด้วยครับ โอเคมีคนเก็บของนะฮะ ขอเจ็บหนึ่งทีก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อเอาลมได้เลยนะเนี่ย วางของครับ มาเขาให้ เฮ้ยอารมณ์ได้เลยเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โลภมากเดี๋ยวลาภหายครับ ซื้อมาไปก่อน โลภมากเดี๋ยวลาภหาย เฮ้ย มาชุบเหรอ ไม่น่าทันครับโดนผม แล้วเจ็บเกือบทุกคนไปที่เกือบครับเจ็บทุกคนเลยอะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหโดนสวน โหแย่จัดครับ ดักหน้า หมับเขาให้ หมับเขาให้โอ้โง่ก็ว่าอยู่ทำไมถึงกล้ามาแบบนี้นะ ที่แท้ มีบอลลูไทม์ เฮ้ย ถามจริงเกมไวปะเนี่ย เกมไวปะ เกมไวไหมเอ่ย จะไม่ไว ต้องหาอีกคนนึงอ่ะ โหแม่งเอ้ย นี่ไง หูฟังค่อนข้างดีอยู่ครับ เสียงไม่ค่อยเพี้ยนแล้ว ชุดปฐมพยาบาลก็พังหมดแล้วนะครับโดนผม อื้อหือนิ่งซะด้วยไง นี่ไงแล้วโดนเพิ่งฮิวเสร็จเมื่อกี้ อะไร ไม่มีตายยากซะด้วย หมายความว่าอย่างไรไม่มีตายยากแล้วเล่นอย่างนี้ แสดงว่าฉีกขึ้น ไปข้างบนคนหนึ่งครับ อ๋อตรงนี้ปะ แป๊บนึงนะครับ อุ้มเลยแล้วกัน ง่ายดีครับเปิดค่อนข้างไวครับ เงิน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  มาบเข้าให้ ผมลืมบอกเพื่อนๆไปเลยนะครับว่าผมเปลี่ยน add-on มานะครับ add-on นี้นะเป็น add-on ที่โหมืดมาก add-on recharge ไวนะครับแล้วก็เป็นแหวนแดงนะฮะแหวนแดงคือเราจะไม่เห็นรอยเท้าเซอร์เลยนะครับไม่เห็นรอยเลือดด้วยตอนที่เรา fade อยู่นะครับ ถือว่าเล่นยากพอสมควรครับแต่ว่าแลกมาด้วยการที่เราเคลื่อนที่ไวนะครับอันที่สองทำให้เรา recharge ไวขึ้นนะครับ อันนี้ผมว่าคุ้มสุดละตาที่แล้วนะผมลองเอาม่วงมานะซึ่งผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ อันนี้ถือว่าคุ้มกว่าคุ้มมากๆครับ แป๊บๆเราคือแบบเรากลับมาที่ตรงนี้ได้แล้วอ่ะ กดตายยาก เห็นปะผมออกไปไกลอยู่นะกลับมาบ้านฟ้าได้เลยอ่ะ ถือว่าดีมากครับ สวยครับ ได้ซัด ได้ซัด แหมมันเร็วมากครับ add-on ดีจัด แลกมาด้วย อะไรครับมองไม่เห็นนะ หูไฟเดียวครับแทบจะหลับตาเล่น ผมบอกเลยหลับตาเล่นยังได้ แต่ผมลองหลับตาเล่นในชีวิตจริงนะ แล้วลองเฟดดูโอเคปะเซอร์ตรงนี้ครับมาทุกคนหลับตา โอ้แล้วผมตีเพื่อจัดหลับตาเนี่ย <laughs> โอ้โหเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น แม่งเอ๋ย โอเคครับเอาใหม่เอาใหม่ นี่ขนาดไม่หลับตานะเนี่ย ยังตีมหายโดน เดี๋ยวนะอย่างนี้เลยเหรอ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วชัวร์ โอเค ไม่ตีเลย <laughs> โยนเกมแล้วเจอเรา บ้างไง พอไม่มีรอยเท้านะครับทำให้การเล่นของเราค่อนข้างที่จะ ยากขึ้น พอสมควรนะครับแต่ก็แลกมาด้วยการเดินทางที่ไวขึ้นนะฮะ เอาละครับด้วยความที่แบบว่าเราติดลมนะครับเราก็ต้องเล่นให้เยอะๆนะฮะ เอาละครับด่านสองฝั่งด้วย คลิปที่แล้วก็ดูด่านสองฝั่งไปใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมลืมว่าด่านออกนะครับว่าจะให้แบบไปเล่นด่านอื่นๆบ้างนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะอยากดูผมเฟดเป็นแม่นๆคมๆนั่นแหละฮะ เฮ้ยลุกได้แล้วหรือเปล่าฮะ ไปไหนแล้วเอ้ยวิ่งไวจัง อ๋อไม่ใช่ครับคนละคนกัน โดดไหม โดดชัวร์ครับเฮ้ย เอาว่ะ เจอทรงจุกตึงแล้วครับ วัดจงวัดใจกันแล้วช็อตนี้นี่ไง ฟาดเข้าไป ฟังเสียงครับ เขารอดิ เสียงเพี้ยนไปครับเมื่อกี้เขายืนนิ่งครับ ถือเป็นการจุกลินที่ดีนะครับ จะเฟกผม ยากหน่อยนะ ปั่นบ้านอะไรกันนะครับ ไม่รู้จะไปทันหรือเปล่านะครับถ้าทันก็ดี อุ้ย แสดงว่าปั่นคนเดียวดิ แยกกันปั่นแน่เลย โอ้ยตรงนู้นได้เยอะมากครับ ได้เยอะกว่าบ้านเล็กอีก มับเข้าให้ครับ โอ้ขอทืบก่อนเลยได้เยอะจัด โอเคผมเห็นเยอะๆแล้วนะครับเห็นเยอะๆก็บ้าแล้วเห็นเซอร์ครับ เยอะจัด มาบเข้าให้เรียบร้อยครับ ขอกระจายความเจ็บปวดรวดเร็วโอเคแสดงว่าอยู่บนหนึ่งอยู่ล่างสอง เฮ้ย เอาตึงเลยดิ เอาตึงเหรอ ไม่ได้ไม่ได้เสียนักเรียนไม่ได้นะ โอเคครับ อดัมวิ่งฉีกไป อดัมน่าจะฉีกไปบ้านเล็กปะ นี่ไง หลมสี่นะถับไปเล่นไป มันไม่ได้ยิน เสียงไม่ได้ไงตอนข้ามอ่ะ มันก็มีเสียงอยู่นะฮะ ฉีกบนปะ แต่ว่าตรงนี้ เหมือนจะไม่มีนะครับ คือบ้านเล็กผมเช็คแล้วนี่ไง ชักปลั๊กเลยครับได้ยินเสียง คนท้ายแต่ไม่ท้ายสุด เพราะว่าเหลือแม็กที่เขาชุบขึ้นมาได้แล้วนะครับ ล้มต่อ ต่อไปก็เป็นใครครับ คนคนนี้จุกดีอยู่นะ แต่ว่าต้องหาให้เจอครับโอเคผมเจอแล้ว เอ๊ะ โอเค ไม่ได้ฉีกไปไหนไกลเลยครับอยู่ที่เดิม เรียบร้อยครับแตกสี่ ชักปลั๊กชัวร์ เอาละครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับลินยามาโอกะนะฮะ สนุกจริงนะครับ คนเล่นสนุกนะ เป็นเซอร์ไม่ค่อยหนุกเท่าไหร่นะเวลาเจอ <laughs> ตอนนั้นเพื่อนๆชอบลินตัวนี้อย่างไรนะฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ายิ่งไลค์เยอะคลิปก็จะยิ่งออกไวนะเพราะว่าผมก็จะมีกำลังใจในการทำคลิปใช่ไหมล่ะ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาเพื่อนก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับสำหรับใครเมนลินนะครับหรือว่าอยากลองเล่นลินดูนะครับก็สามารถที่จะเอาเซตนี้ไปลองเล่นได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบาย